สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property นะครับ ที่ดินสวยเมืองลำพูน วันนี้เราอยู่ที่ตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับที่ดินแปลงสวยใกล้ๆเมืองอีกแล้วนะครับ ห่างจากตัวเมืองลำพูนประมาณแค่สัก 3-4 กิโลเท่านั้นนะครับ ที่ข้างหลังเรานี่นะครับ ขนาด 3ไร่1งาน90ตารางวานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นซอยที่เข้ามาในแปลงที่นะครับ จากทางหลวงหมายเลข 3012 นะครับ เข้ามาประมาณ 200 เมตรนะครับ ทางตรงนี้จะกว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ มีไฟฟ้า มีประปานะครับ ตรงนี้ ทางตรงนี้ก็จะทำมาถึงตรงบริเวณหน้าที่นะครับ ตรงบริเวณหน้าที่ ก็จะมีคลองนะครับ คลองกาบแก้วนะครับ ที่แปลงนี้แต่ก่อนเคยเป็นสวนลำไยนะครับ ตอนนี้เจ้าของถมจนสูงขึ้นมาแล้วนะครับ มีไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังเดินระบบน้ำอยู่ ตอนแรกก็กะว่าจะคงจะทำเกษตรกรรมครับ นี่นะครับ จะมีคลองอยู่ล้อมรอบที่แปลงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำไม่ขาดเลยนะครับ น้ำไม่แห้ง มีคลองชลประทานติดอยู่ด้านข้างนะครับ ข้างๆก็จะเป็นสวนลำไย แล้วก็มีประปาของหมู่บ้านนะครับ มีแท้งประปาของหมู่บ้านสูงๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตามในรูป บริเวณด้านหน้านี่ก็ติดกับถนนคอนกรีตนี่ประมาณ 20 เมตรนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่ด้านในภายในแปลงที่นะครับ ถมดินหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง กว่า แดดแรงมากนะครับ แปลงนี้3ไร่1งาน90ตารางวานะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ ไร่ละ1.5 ล้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีถนนคอนกรีตของเทศบาลอีกนะครับ เป็นถนนเลาะ เลียบคลองไป เข้าออกได้หลายทางนะครับ เข้าตั้งแต่ถนนเทศบาลริมปิงซอย7กับถนนทางหลวงหมายเลข3012ได้นะครับ ที่จะไปจากคำพิมุกนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะทำจัดสรร เหมาะทำหลายๆอย่างนะครับ เข้าออกได้หลายทางนะครับ เมื่อกี้คนนี้ก็คุยอยู่กับผมนะครับ ทางด้านฝั่งด้านนู้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าน้ำดียังไงครับ อันนี้ห่างจากโรงพยาบาลลำพูนแค่ประมาณ 2 กิโลครับ แปลงนี้นะครับ ใกล้ตัวเมืองมาก อยู่ใกล้ๆเทศบาลริมปิงนะครับ ห่างจากเทศบาลนี่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง อยู่ใกล้ๆครัวบันดีนะครับ ก็ไม่ถึง1กิโลนะครับ ดินตรงนี้นี่เหมาะ เลยนะครับ เหมาะที่จะปลูก พืชพันธุ์อะไรได้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคลองอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่ไกลตัวเมืองลำพูนนะครับ ไปเชียงใหม่ก็ง่ายครับ ออกบายพาสนิดเดียวนะครับ ประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ ก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ เข้าเมืองลำพูนก็ง่ายประมาณ 4-5 กิโล เดินทางสะดวกครับ นี่นะครับ ก็มีรถชาวบ้าน เข้าออกอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แปลงนี้ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ